สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเขับหล่อครับผม เอามาดูคันใหม่ ทำสีมา ใหม่ทำสีนะมาดูรู้ไหมว่าใครเอ่ย นี่ครับพระเอก นิคอินเตอร์กรุ๊ปครับ เกิดอะไรขึ้นกับ เสียนิกครับ หักได้ไงนี่ ฮะ
โอ้
หักนานยัง
หักเมื่อกี้วางดำลงก็หักเลยครับ
โอ้
ทุกนะ
ทุเลยเนาะ
สายลิดเบะเงื้อเลย
สายลิดครับนี่ นิคอินเตอร์กรุ๊ปครับ เอา ถอดไม่ได้ก็ปาดออกเลย เอา นี่เอา โอ้ปาดยากมากเลย นี่มีแผนจะเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่ ทั้งคันไหมนี่ ใส่หน้าเต็มเลยวะ
สายด้านหลังเต็มเลย
จัดทั้งคันเลย มีกระจกนาซา ใส่ใหม่
ฝ้าไฟ ใส่ไฟทำราวไฟข้างบนใหม่
ราวไฟด้านบนใหม่อ๋อ
เดี๋ยว มีตังค์ก่อนช่วงนี้ผมหาทุน เราปลายเก็บก่อน
อ๋อนี่ เก็บปลายก่อน
สายลิฟต์สายลิฟต์งานหนักเลยครับ
งานหนักเลยเนาะสายลิดเนาะ หยับนะ เอา อากาศร้อนครับเอาเอาแรงสู้ครับ แรงช่วยครับเอา โอ้ น็อตมันเบี้ยวเอาออกไม่ได้อีก
น็อตมันเบี้ยวปลายน็อตไม่ได้ เดียวครับผมสู้ๆครับ
อืม มันติดน็อตปาดเลย
น็อตมัน น็อตมันถอดไม่ได้มันเบี้ยวครับ
อืม นี่ทำสีอยู่ที่ไหนนี่อู่ไหนนี่
ทำอยู่ชุมพลครับ
ชุมพล
อู ประสิทธิ์ช่างประสิทธิ์
โอ้ช่างประสิทธิ์นี่คุณคุณนะชื่อเนาะ
ช่างประสิทธิ์ชุมพลครับ
โอ้ออกยากเหลือเกินเอา
แคบมันแคบ
มันแคบ แดดก็ร้อนโอ้ น่าจะขับเข้าร่มเลยเนาะเมื่อกี้ โอ้ดินติดกระบะเต็มเลย นี่เขาเรียกสีอะไรนี่
สี สีเขียวน้ำทะเลครับ
เขียวน้ำทะเลเนาะ
ครับผม
คันนี้เป็น หก เอช เอช สองร้อยสิบ
มีรองเท้าใส่ไหม
โอ้
รองเท้าใหม่
เออรุ่นใหม่โอ้ นี่ รุ่นใหม่ ต้องรองหัวเก่งด้วยรองเท้าครับโอ้นี่คู่ใหม่เลยมั้งนี่
ไม่เลยเนาะ
นี่ นี่
ต้อง
แน่นอนแน่นอน
ทุกอย่างต้องมีการลงทุน
ใช่ใช่อย่างท่านเปาได้กล่าวไว้
นี่อ่ะ
อันนี้ออกอู่ไหนนี่แต่ก่อนนี่
ครับ
สงวนศักดิ์บ่
สวนศักดิ์ครับ
ส่งส่วน
กี่ปีแล้วนี่
สิบครับ
โอ้ อ่าคันนี้ ช่วง แรกก็สงวนศักดิ์นะครับ สิบปีแล้วครับ ฝาข้างไม่ใช่ห้าสิบห้าบ่นี่
ห้าสิบห้า
ฝาข้างห้าสิบห้าฝาท้ายหกสิบ ประมาณนี้ครับ อืม นี่ สีทำมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาฝุ่นใหม่กระจกนาซา ทำราวไฟใหม่ครับผม โอ้ โอ้เตด่วนมีอยู่เตลมซ่อนใต้กระซีด้วย นี่ แน่นอนแน่นอน เสียนิคอินเตอร์กรุ๊ป คันนี้สิบกว่าสิบปีแล้วครับ นี่ขับเองมือเดียวเลยวะนี่มีจ้างคนขับไหมนี่ ขับเองเลยโอ้ขับ ว่ารถยังสภาพยังสวยใช้ได้ อ่ะตัวเล็กก็เตรียมตัวจะออกทำงานแล้ว อืมสายไต่แคบ น่าจะเพิ่งใส่มาใหม่ โอ้เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วออกได้แล้ว โน ศูนย์รวมปลายท่อรถบรรทุก อยู่ตรงนั้นเองนี่ นี่นะ นิคอินเตอร์กรุ๊ป คันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งใส่มาบ่นี่
นะครับ
นี่
เพิ่งเพิ่งใส่ครับ อันนี้อันนี้ใส่นานแล้ว
ที่ไหน
อันนี้เพิ่งใส่มา
อ๋อไอตัวนี้ของติดรถมา
ครับ
นี่เพิ่งใส่
แต่ก่อน แต่ก่อนผม ไม่ได้ขับรถดำหรอกครับ แต่ก่อนผมทำพลุตะไล
อ๋อ
พลุตะไลตาม เอ่องานศพครับ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนาะหน้านั้นหน้าหนาว ผมตากดินประสิวไว้ข้างทางแบบนี้เลย มีหมาจันไรมันมากินดินประสิวผมจนเต็มท้องเลย
เอา
เต็มท้องเลยเลียดินประสิวดินประสิวมันเร็วเนาะโดนไฟแช็กนี่ฟุดเลย
ใช่ อืม
หมาเลียดินประสิว จนเต็มท้องอ่ะ แล้วทีนี้หน้าหนาวเนาะผมก็นั่งผิงไฟอยู่
อ่า
นั่งผิงไฟนั่งผิงไฟ ทีนี้หมาจะไรมันเดินมาข้างผมมันมาตดใส่ผม
อ่า
ปูดดูแต่ควันขโมงเต็มกองไฟเหาะจี๊ดโอ้
เออ <laughs> นี่
ดูแต่หัวกระจัดกระจายเลยขากระจัดกระจายหัวกระจัดกระจายหมด
นี่ครับ นี่นี่นะครับ นี่เสียนิกคำ
โอ้ สายลึกเขาลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปขนดินต่อครับผมครับครับ
สายลึกครับผมไปขนดินครับนี่ นิกอินเตอร์กรุ๊ปครับ เดี๋ยวจะอยู่กับทีมเรานี่แหละสนุกสนานเฮฮาแน่นอน
ผม ลิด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 เคพลือเคงิดขมาดลิดมันรือ
นี
เรื่องลิดขมาดมันเดลตื้อ
่
เรื่องลิดขมาดมันเดลตื้อลิดลักเบะยือเบลิดเบลิด
ยาสายลิดสายลิดแน่นอนแน่นอน นี่ เฮฮาสนุกสนานแน่นอนครับ อ้าวเดี๋ยวได้เอาไปวิ่งดินแล้ว เสียนิก อินเตอร์กรุ๊ปสนุกสนานครับ ไป ไปเลย โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ปลายท่อบังฝุ่นอยู่นี่อะไรเยอะครับ นี่ของของท่านปอท่านเปา ของเสียนิก แนบโอ้อยู่ทั่วเลย โอ้ โอ้ใครไปสามชายฝั่งนู้นเนาะ ตอนนี้ก็เป็นหมวกชั้นเดียวนะครับ หมวกชั้นเดียว กันชนน่าจะเพิ่งใส่มาใหม่ ดูแล้วกันชนแต่ก่อนคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีขาว โอ้ มีดนี่ เดี๋ยวลืมแล้วเลย รอชม เดี๋ยวจัดบังฝุ่นใหม่นะครับ โอ้ดูดินครับงานนี้ พื้นเรียบๆยังติดครับผม เอา เช็คความเรียบร้อยจะเอาไปทำงานแล้ว ตัดท่อแล้ว สามชาได้ไหมนี่ มีแต่ด่วนสามชาไหม
ไม่ใช่สามชาติ
เป็นยังไง
ทำไม่เป็น
อ๋อ เอาเอา ไป นี่ <laughs> สามชาไม่เป็นครับผม อ้าวโอ้โหดูท่อกุดๆเลยตรงนั้น มีทั้งยางเรเดียนมีทั้งฝาครอบล้อโอ รวมทุกอย่างครับ อ้าวลงมาอีกแล้วไปไหนอีกเนาะ โอ้ บางพูนเบี้ยวอย่างนั้นล่ะ เอา โอ้โอ้เสียงเดินหอบ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมฝากติดตาม ช่อง YouTube พี่เดิฟเดอะดัมกับดอได้ครับสวัสดีครับ